ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยกลก็เอาด้วยเวทมนต์คาถายอมแม้กระทั่งทำลายรากกำเนิดของตนเองแม้แต่คนที่มาเสียชีวิตเพื่อปกป้องสัจจะของคุณเพื่อปกป้องอุดมการณ์ของคุณคุณยังทรยศต่อดวงวิญญาณคนเหล่านั้นได้เลย คนชนะอย่างพรรคเพื่อไทย มีความคิด winner attitude คือคิดในเรื่องชนะคิด หาวิธีการเอาชนะให้ได้ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยกลก็เอาด้วยเวทมนต์คาถายอมแม้กระทั่งทำลายราก กำเนิดของตนเองที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม ระบอบเผด็จการ ไม่เห็นถึงวิญญาณประชาชนที่เสียสละมาตาย เพื่อปกป้องอุดมการณ์อุดมคติของพรรคเพื่อไทย คนเสื้อแดงตายไปเก้าสิบเก้า บาดเจ็บอีก สองพัน ตายเป็นร้อยบาดเจ็บ สองพัน เพราะเชื่อว่า เพื่อไทยคือพรรคที่จะมาเปลี่ยนแปลงประเทศจะทำให้ระบอบเผด็จการมันสิ้นซาก เขามาตายเพื่อคุณ เขามาบาดเจ็บเพื่อคุณ แต่สิ่งที่คุณทำกับเขาคือ ทรยศต่อดวงวิญญาณทรยศต่อการเสียสละ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องทรยศ ตบัดสัตว์หาเสียงนะ แม้แต่คนที่มาเสียชีวิตเพื่อปกป้องสัจจะของคุณเพื่อปกป้องอุดมการณ์ของคุณคุณยังทรยศต่อดวงวิญญาณคนเหล่านั้นได้เลย คุณทรยศต่อดวงวิญญาณที่เขามาตายเพื่อคุณได้เรื่องอื่นไม่ต้องแล้ว นี่เหรอคนชนะ นี่เหรือ winner attitude มันเป็นพวกศรีธนญชัยมันเป็นพวกเซียงเมียงมันเป็นพวกกระร่อนปิ้นป้อนตอแหลต่างหาก คุณภาคภูมิใจว่าคุณชนะ เพราะคุณตบัดสัตย์ คุณภาคภูมิใจว่าเราชนะแล้วเพราะเราทรยศต่อประชาชน เราทรยศต่อทุกคำพูดที่เราให้สัญญาไว้กับประชาชน ภาคภูมิใจในชัยชนะที่เกิดจากความสกปรกโสมม มันไร้ยางอาย คนไร้ยางอายอย่างนี้มันยังมีค่า มันยังมีหน้ามาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นว่าเป็นพวกขี้แพ้เหรอครับ ผมว่าไม่ใช่นะ ดังนั้นการที่เขาออกมาเตือนสติ เขาออกมาชี้ให้เห็น ว่าโครงการมันมีปัญหา แต่ถ้าไม่อยากมีปัญหาต้องทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่เหมือนผมบอกอะใครที่เดือดร้อนให้เขาไปก็ผมก็บอกว่าผมไม่เอาเอาหมื่นหนึ่งไม่ต้องเอามาให้ผมหรอกไม่ใช่ว่าจะร่ำรวยมีเงินมหาศาลแต่เรานี่พร้อมเสียสละ ให้คนที่เขาเดือดร้อนมากกว่าเราเขาเอาไปตั้งตัวเขาเอาไปใช้ คนในประเทศนี้เขาคิดกันอย่างนี้ครับ แต่ คุณบอกว่าเขานี่ไม่เคยชี้ทางออก <laughs> ท่านทั้งหลายครับ ดังนั้นเพิ่งต้องบอกกับ ท่านที่เคารพว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น กับพรรคเพื่อไทย มันคือ การดิ้นเฮือกสุดท้าย ทางการเมืองก่อนที่จะล่มสลาย ผมเคยคุยกับผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยหลายคน เป็นพี่เป็นน้องกัน ผมถาม ตรงไปตรงมาว่า ถ้าแจกเงินตามที่หาเสียงไว้ไม่ได้อายุสิบหกปีขึ้นไป ได้คนละหมื่นถ้าทำไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยจะล่มสลาย เพราะนโยบายอื่นๆคนไม่สนใจ นโยบาย ค่าแรงหกร้อยบาทในอีกสี่ปีนี่ คนไม่คิดนะตอนนี้ ปริญญา สองหมื่นห้าพัน คนก็ไม่คิดนะมันอีกสี่ปีนะปีเจ็ดสิบนะ ซอฟต์พาวเวอร์คนก็ไม่คิดนะ ตอนนี้คนเขาคิดว่าเอ๊ะนี่หนึ่งหมื่นเนี่ย มาโพธนาหาเสียงไว้ประกาศอย่างยิ่งใหญ่ อลังการงานสร้าง อยู่ที่เมืองทองธานีและคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคน ประกาศด้วยคนละหนึ่งหมื่นน่ะ ไฟพึบพับพึบพับเนี่ย แล้วก็ตัวเลขสีขาวใต้พื้นสีแดงหนึ่งหมื่นเห็นไหมครับ ถ้าทำไม่ได้ เขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะแพ้การเลือกตั้งในข้างหน้าอย่างราบคาบเลยเพราะนอกจากจะตบัดสัตย์ จะทรยศ ต่อดวงวิญญาณต่อผู้ที่ตายต่อผู้ที่บาดเจ็บต่อคำมั่นสัญญาทุกอย่างที่ให้ไว้ตลอดระยะเวลาการเมืองของพรรคเพื่อไทยซึ่งมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยมาถึงพรรคพลังประชาชนมาจนถึงเพื่อไทยนี่เกือบยี่สิบปีนี่ ทำลายหมดทุกอย่าง ไม่เหลืออีกแล้ว และยังไม่สามารถทำตามนโยบายที่อวดอ้างได้ นั่นคือแจกเงินหนึ่งหมื่นให้กับคน ห้าสิบกว่าล้านคนเนี่ย จบครับ จบ จึงพยายามดันทุลังทุกอย่าง บิดเบือนทุกอย่าง เพื่อ พยายามที่จะ หาทาง โฆษณาชวนเชื่อ นโยบายนี้ ผมถาม คำสัมภาษณ์ล่าสุดของ ท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย นั่นแหละคือคำตอบ เขาตอบอย่างช้าๆพูดอย่างรอบคอบเพราะเรื่องนี้มันผิดกฎหมาย ในทางกลับกัน ถ้าพรรคเพื่อไทยหูอื้อตาลาย ใช้ทุกกระบวนการบีบ จนกระทั่งสามารถออกพระราชบัญญัติเงินกู้ได้ จะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ในสมัยหน้า เพื่อไทยก็จะหาเสียงอีกว่าถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยจะแจกให้ หาเสียงครั้งที่แล้ว แจกไป คนละหมื่น หาเสียงครั้งหน้าผ่านมาสี่ปีแล้วนี่ก็เพิ่มอีกสี่หมื่นให้คนละห้าหมื่น ประเทศไทยก็จะเป็นซิมบับเวแหละ ประเทศไทยก็จะกลายเป็นเวเนซุเอลา ประเทศไทยก็จะล่มละลาย ค่าเงินบาทเศรษฐกิจจะพังพินาศย่อยยับ เละ ไม่เหลือซาก นี่ไงครับเขาจึงเขียนกฎหมายไว้ไม่ว่าจะเป็น พระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะ เขียนข้อกำหนดในมาตรา ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไว้ว่าจะกู้เงินได้อย่างไรบ้าง ในพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐก็เขียนไว้ในมาตรา ห้าสิบสาม อย่างรัดกุม ในรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็เขียนไว้อย่างรัดกุมเพราะเขาไม่ต้องการให้นักการเมืองที่มันคิดแบบนี้เนี่ย เพราะมันมีอำนาจเนี่ย มันจะไปทำเรื่องบ้าๆบอๆออกพระราชบัญญัติกู้เงินมาแจกประชาชนนี่เขาไม่ต้องการ เพราะมันหายนะ มันหายนะ เขาจึงไม่ให้มันหายนะไงเขาจึงขวางไว้กั้นไว้แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าช่วยประชาชนไม่ได้คุณช่วยไปสิครับ คนที่เดือดร้อนสิบห้าล้านคนยี่สิบล้านคนน่ะช่วยเขาไปเถอะ สองแสนล้านอยู่ในงบประมาณก็มี ก็ช่วยไปสิครับ งบประมาณปีหนึ่งสองแสนล้านบาทเอามาฟื้นฟูเศรษฐกิจมาช่วยคนที่เดือดร้อนเนี่ย ไม่มีใครว่านะ ถ้าจะทำอย่างนี้ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับสรุปไว้เป็นประเด็นสุดท้ายว่า คนที่มาอธิบายให้เห็นถึงข้อบกพร่องปัญหา ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการอดีตผู้ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยอดีตคณบดีคณบดีคนปัจจุบันอาจารย์ทางเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายแม้กระทั่งผู้ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันสื่อมวลชนนักวิชาการอาวุโสคนที่อยู่ในแวดวงการเงินการคลังตลาดหุ้น หรือแม้กระทั่ง พรรคก้าวไกลอย่างคุณท่านสสสิริกัญญาตันสกุลเนี่ยที่เขาออกมากระตุกเตือนเพราะเขามองเห็นหายนะ เขาไม่ต้องการให้เดินไปในจุดที่มันไม่มีทางออก และคนเหล่านี้ก็ไม่ใช่พวก loser หรือพวกขี้แพ้ คนที่เป็นคน loser หรือเป็นพวกขี้แพ้ กลับกลายเป็นคนที่นั่งอยู่ในทำเนียบรัฐบาล เพราะรู้ว่าตัวเองกำลังแพ้ หลอนเหมือนคนติดยาบ้าเนี่ย รู้ว่าจะมีคนมาทำร้ายรู้ว่าคนก็จะเอ้ยนั่งอยู่เฉยๆคิดหลอนไปว่าคนนี้จะมาทำร้ายตัวเองคนนี้จะมาฆ่าตัวเองลุกขึ้นมาฟาดงวงฟาดงาทำร้ายคนอื่น นี่คือหลอนนะ ที่หลอนเพราะว่าตัวเองไปหักหลังทรยศตบัดสัตว์มาตลอดระยะทางจนกระทั่งขึ้นมามีอำนาจนี่จึงเกิดความกลัวว่าคนอื่นจะมาทรยศหักหลังและตบัดสัตว์หรือทำร้ายตัวเองไง นี่ พวกนี้คือพวก loser พวกขี้แพ้กลัวตัวเองจะแพ้ ก็ทำร้ายทำลายคนอื่น มีความหลอนอยู่ในหัวใจว่าเป็นคนขี้แพ้ ไม่กล้ายอมรับความจริง ดังนั้น สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะต้อง ตั้งสติก็คือ คิด เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต้องตั้งคำถามว่า ถ้าเราพอมีอยู่มีกินอยู่เนี่ย ไม่ได้เดือดร้อนมากนักเนี่ยลองบอกรัฐบาลสิครับว่าให้ช่วยคนเดือดร้อนเถอะ ไม่ได้ขวางนะให้ช่วยคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆเถอะ ให้ช่วยไปก่อนแล้วกลับมาค่อยหาทางในการแก้ไขกองทุนอะไรก็ว่ากันไปคนที่เขาพอมีอยู่มีกินอยู่แล้วหาทางช่วยเขาในเรื่องของการกู้ดอกเบี้ยต่ำก็ได้เพื่อให้เขาสร้างเศรษฐกิจ ผมถามว่า ประโยคสุดท้าย ที่บอกว่าการแจกเงินหนึ่งหมื่น ให้กับพี่น้องประชาชนและพี่น้องประชาชนจะไปสร้างอาชีพใหม่ผมถามว่า คนที่ได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่นบาทไปนั้นจะไปสร้างอาชีพใหม่อะไร ผมถามว่าจะไปสร้างอาชีพใหม่อะไร มันจะไปสร้างได้ที่ไหนก็คุณกำหนด สินค้าที่จะซื้อได้มีแต่สินค้าของเจ้าสัวทั้งนั้น สินค้าอุปโภคบริโภคที่ผลิตโดยของเจ้าสัวทั้งนั้น แล้วมันจะไปสร้างอาชีพอะไร จะไปซื้อสินค้าเจ้าสัวแล้วไม่ไปเปิดร้านขายของชำเหรอ นี่เขาบอกนี่วิธีการแก้นี่ แจกเฉพาะคนที่เดือดร้อนจริงๆแจกเงินโดยตรงไม่ต้องผ่านดิจิทัล แล้วไม่ต้องไปกำหนดด้วยว่า จะไปซื้ออะไรไม่ซื้ออะไรเนี่ย เขาจะได้เอาเงินสดๆนั้นไปทำอาชีพจะได้ไปตั้งตัวนี่ไงมันถึงจะเป็นการได้เงินและเอามารวมกันและจะสร้างอาชีพใหม่แต่ที่คุณกำหนดไว้นี่มัน มันไม่มีเหตุผลนะ กำหนดวิธีการใช้จ่ายไว้อย่างหนึ่งแล้วบอกว่าจะไปสร้างอาชีพซึ่งมันสร้างไม่ได้ นี่ไงครับวิธีการที่เขาพูดเนี่ยมัน เลื่อนลอยเพ้อเจ้อ เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับก็อธิบาย คนที่มีลักษณะเป็นพวกขี้แพ้หรือคนที่คิดแบบ winner attitude ให้ทราบแล้ว <laughs> ว่าใครควรจะเป็นพวกขี้แพ้ใครควรจะคิดบวกคิดถึงทางรอด